ร้านขายไก่ KFC ในเซี่ยงไฮ้นะครับเริ่มใช้รถไร้คนขับ ในการจำหน่ายไก่ทอด KFC
เดี๋ยวพี่
เป็นไรฮะ
สั้นๆนะก่อนเลยครับ
ครับครับ
ทักก่อนเลย
ฮะ
เซี่ยงไฮ้ขายไก่ KFC แล้วไม่ได้ขายเวเฟอร์แล้วแล้วปักกิ่งจะทำยังไงฮะ
อันนั้นมันขนมว้ายอันนั้นมันขนมไอ้ขบเคี้ยวเขา
อ๋อ
คนละยี่ห้อกัน
เห็นไหมช่วงนี้คือไม่มีอะไรครับเราสองคนเนี่ยใกล้เที่ยงแล้วเราเริ่มหิวข้าว
แล้วอยู่
<laughs> คือพูดอะไร KFC เซี่ยงไฮ้มันเข็นเป็นภาพแล้ว
ไม่แต่ผมเห็นข่าวนี้ผมเลยรู้สึกว่าไอ้รถไร้คนขับเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ควรออกมาเป็นรถยนต์โดยสาร
นะฮะ
มันควรจะออกมาเป็นรถพวก service พวกนี้ก่อน
จริงๆใช่มันเหมือนกับการเริ่มต้นแล้ว
เพราะไอ้รถ ถูก
เขาเรียกทำให้มีการพัฒนาระบบที่ดีขึ้น
เพราะไอ้รถพวกนี้เนี่ยนะฮะการตัดคนขับออกได้ก็ช่วยประหยัดต้นทุนเยอะแล้วมันไม่ได้วิ่งตลอดเวลา
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
มันวิ่งวิ่งวิ่งจอดจอดมันไปแวะจอดตรงนั้นมันไปอยู่ตรงบริเวณนั้นมันขยับทีละนิด
ครับ อ่าฮะ
นะฮะซึ่ง KFC ที่เซี่ยงไฮ้นะครับเขาก็ทดลองระบบนะครับโดยการเอารถไร้คนขับขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่ไก่ทอดเบอร์เกอร์อะไรของ KFC เนี่ยนะฮะยัดเข้าไปเลย
อือฮึอือครับ ครับ
ยัดเข้าไปเต็มรถเลยนะฮะแล้วก็วิ่งไปเลยเป็นแบบไร้คนขับตัวมันเองเนี่ยถูก
ครับ ครับ
plan เอาไว้แล้วนะครับคือตี route เอาไว้แล้วว่า
ครับวิ่งไหนบ้าง
มันจะวิ่งให้บริการในย่านไหนบ้างมันก็วิ่งช้าๆของมันแล้วก็จอดข้างทางไปเรื่อยๆโบก
เวลามีใครโบกฮะเราจะกินยังไงโบก โบกเลยก็หยุด
โบก ถ้ามันไม่จอดอ่ะ
เหมือน
แบบวออ่ะ
อย่าดิอย่าดิไม่
มีใครมีประสบการณ์วอเหมือนเรามั่ง
อย่าอย่าอย่าสิอย่าสิ
นะฮะ วอนี่คือ
เดี๋ยวมันดูดเสียงไม่ทัน
มันเป็นไอติมที่ อยากขายแต่เราไปไม่ทันนะฮะวอเนี่ยสมมติเรานั่งอยู่ในบ้านตื้อดื้อดืดนะพอตื้อดื้อดืดปุ๊บเราจะลุกขึ้นมาเฮ้ยหาเศษตังค์เราซื้อไอติมนะแล้วเราก็จะวิ่งไปหน้าบ้านพอวิ่งไปถึงหน้าบ้านเราเปิดประตูปุ๊บใส่รองเท้าพอใส่รองเท้าเราวิ่งออกมารั้วบ้านได้มันไปแล้ว
ตื้อดื้อ ไม่เป็นมาพร้อมเสียงครับคุณผู้ชมเป็นมาพร้อมเสียงไอติม แล้วก็อย่างเงี้ยมือจากล่างเงี้ย
แล้วเราตะโกนยังไงก็ไม่ทันมันไม่มีวันหันหลังกลับ
ก็ไม่มาเลยไปแล้วเลยไปแล้ว
มันยิ่งกว่าไอ้นี่ซามูไรพระลูกอ่อนคือมันไปแล้วไปรับไม่กลับมา
ก็ คืออันนี้น่าจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าเลยไหมฮะในการที่เป็นรถอัตโนมัติ
อันนี้ผมว่ากดแอปเอาดีกว่ากดแอปเลย KFC เดี๋ยวมึงมาแล้วมึงจอดด้วย
อ๋อ ปิ้งเด้งอ่ะโอเค
จอดปุ๊บเราก็เดินเข้าไปนะสั่งซื้อที่หน้าตู้ได้มีหน้าจอกดสั่งซื้อปกปักปกปักเอาไก่ทอดกี่ชิ้น
อ่ะ ครับ ครับ ครับ
เอาเบอร์เกอร์กี่อันนะฮะแล้วที่เมืองนอกเนี่ย
ครับ ครับ
สังเกตไหมฮะว่าตอนผู้หญิงคนนี้เขาเปิดตู้เข้าไปหยิบ
ครับ ครับ ครับ
คืออาหารทุกอย่างมันกองไว้ตรงนั้นเลยนะ
อือฮึ แล้วก็ไม่หยิบเกินอ่ะ
นี่ไง
คำถามมันไม่หยิบเกินอ่ะ
ผมถึงจะบอกว่าถ้ามาประเทศไทยนะเจ๊ง
เนี่ยดูนะดูครับ ไม่ก็โมชั่นไง1 แถม 10
ถ้ามาประเทศไทยนะเปิดมาทั้งกูเห็นทั้งตู้กูก็โกยทั้งตู้อ่ะ
ไม่ก็1 ถึง 10ไง1 แถม 10โปรโมชั่นยิ่งกว่า11 11อีก
แต่เมืองนอกเมืองนาเนี่ยเขาแบบ
อ๋อโอเคครับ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 
จิตใจซื่อสัตย์ นะฮะ ขนาดคนขายหนังสือพิมพ์อ่ะเอาหนังสือพิมพ์ไปวางไว้อ่ะ
ครับ ครับ
คนจะหยิบยังต้องหยอดเงินลงไปแล้วหยิบออกมา
อื
คือไม่ต้องมีคนเฝ้านะฮะอันนี้ก็เหมือนกัน
ม ครับ ครับแต่เดี๋ยวกล้องถ่ายอยู่ตำรวจจับถึงบ้านเลยนะไอ้ไม่มีคนเฝ้า
ใช่ใช่ ใช่ไอ้บ้านเราก็มีกล้อง
<laughs> อ่า
มันเคยสำนึกไหมมันก็ไม่สำนึกไง
ไม่ ไม่คือเรื่องไม่ได้จับจริงไง
จั
คือไม่ค่อยได้จับจริง
บจริง
นะฮะ
สุดท้ายมันก็กลับมาด้วยใบหน้าใสซื่อทุกคนอ่ะ
เดี๋ยวกลับมาเรื่องเรากลับมาเรื่องเรา
นะฮะ
นะ
ทีนี้ ที่โน่นน่ะเขาก็จะแบบว่าอาศัยความซื่อสัตย์เนาะเปิดขึ้นมาเนี่ยเราสั่งเบอร์เกอร์ไก่เราก็ต้องหยิบเบอร์เกอร์ไก่
ครับ ครับ แล้วถ้าผมดูไม่ออกเบอร์เกอร์ปลา
ไม่ได้ไม่ได้
มันหน้าตามันเหมือนกันไหม
ไม่ได้ผิดติดคุกเลย
อืม โอเคโอเคโอเคจริงๆงานง่ายแก้ปัญหาง่ายสุดแล้วคุณผู้ชม
ฮะ
ผมแนะนำว่ารถอัตโนมัติเนี่ยเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนที่
ครับ
KFC ทำที่เซี่ยงไฮ้ถูกต้องแต่มาบ้านเราครับทำได้ครับ
ครับ ฮะ
รถอัตโนมัติเสร็จแล้วแล้วเอาไอ้ตู้เนี่ยไอ้ตู้แบบซื้อกล่องสุ่มอ่ะที่ต้องกดปุ่มแล้วเลือกแล้วมันจะมีถาดขึ้นมาหยิบได้แค่อันเดียวอ่ะคือห้ามเอามือเพราะอย่าว่าเลยครับเมืองไทยมีฝาล่างยังเอามือล้วงกันเลย
ไหลลงมา เออ เออ
นั้นเอาแบบนั้นอะใส่บนรถแล้วก็เขาเรียกป้อนออกมาทีละอย่างทีละอย่าง
ใช่ ก็ ต้องเหนื่อยกันอีกนิดนึง
<laughs> ยากนิดนึง
นะฮะ
นะฮะ
นะฮะแต่ว่าผมว่ามันมาถูกทางรถไร้คนขับควรจะเริ่มจากบริการขายอาหารขายของขายอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งช้าๆ
ครับ ครับ ครับ
stop ตามจุด
อ่า
แล้วถึงวันที่เราชินกันน่ะ
ครับ
เราค่อยมานั่งแบบนั่งรถที่มันไม่มีคนขับจริงๆ
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับแต่ก่อนอันนี้ครับจบเรื่องแล้วเหมือนเราไปพักกินข้าวดีกว่า
เดี๋ยวดิยังอ่านข่าวไม่เสร็จมีหลายข่าวสัปดาห์นี้ยังไม่ครบ
เอาละ เอาละ เอาคิดว่าหิวข้าวแล้ว
<laughs> ห้ามห้ามห้ามทำงานก่อน
ครับ